สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอ นั่นคือวันที่ชีวิตตกต่ำที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก หรือเรื่องสุขภาพ บางช่วงเวลาในชีวิต เราก็รู้สึกเหมือนทุกอย่างมันพังทลายลงตรงหน้า มืดแปดด้าน ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ในวันที่อ่อนแอที่สุด วันที่น้ำตาไหลอาบแก้ม วันที่รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหันหลังให้ คนแรกที่เรามักจะนึกถึงหรือโทรหาอยู่เสมอคือใครครับ ใช่แล้วครับ แม่ของเรานั่นเอง ทำไมถึงเป็นแม่ ทำไมไม่ใช่เพื่อนสนิท คู่ชีวิต หรือคนที่เราคิดว่าแข็งแกร่งที่สุด วันนี้เราจะมาถอดรหัสความรักที่ไม่มีวันหมดของแม่ และทำไมแม่ถึงเป็นที่พึ่งพิงทางใจอันดับหนึ่งของเราในยามวิกฤตครับ 1. อ้อมกอดแรกในวันที่เราไร้เดียงสา ความผูกพันที่ไม่มีวันจาง ลองย้อนกลับไปตอนที่เรายังเป็นเด็กเล็กๆดูสิครับ วันที่เราล้ม วันที่เราเจ็บ วันที่เรากลัว ใครคือคนที่วิ่งเข้ามากอดเราเป็นคนแรก ใครคือผู้ปฐมพยาบาลให้เราด้วยความอ่อนโยน ใครคือคนที่ปลอบประโลมเราจนกว่าเราจะหยุดร้องไห้ ก็คือแม่ของเรานั่นเองครับ แม่คือคนแรกที่อุ้มเราไว้ในอ้อมกอดตั้งแต่วันที่เราลืมตาดูโลก แม่คือคนที่อดหลับอดนอนเลี้ยงดูเรา แม่คือคนที่สอนให้เราเดิน สอนให้เราพูด สอนให้เรากินข้าวเอง ความผูกพันระหว่างแม่กับลูกจึงเป็นความผูกพันที่เกิดขึ้นตั้งแต่เรายังจำความได้ซะอีก เป็นความผูกพันที่ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราทุกคน มันเหมือนกับว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เราจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแกร่งแค่ไหน แต่ในส่วนลึกของหัวใจ เราก็ยังเป็นเด็กน้อยที่ต้องการอ้อมกอดของแม่อยู่เสมอ เมื่อไหร่ที่เราเจอปัญหาใหญ่ๆ เจอเรื่องที่ทำให้เราท้อแท้ อ้อมกอดของแม่นี่แหละครับ ที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยที่สุด รู้สึกว่ามีคนพร้อมจะปกป้องเราเสมอ การนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ลองคิดดูสิครับว่าเราได้กอดแม่ของเราบ้างหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่การกอดทางกายภาพ แต่อาจจะเป็นการโทรหา การถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ การแสดงความรักเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ ช่วยสร้างและกระชับความผูกพันให้แข็งแกร่งขึ้นได้นะครับ และเมื่อเรามีวันที่อ่อนแอ เราจะรู้ว่าเรามีที่พึ่งทางใจที่มั่นคงอยู่เสมอ 2. ไม่เป็นไรนะลูก แม่ยังอยู่ตรงนี้เสมอ คำพูดที่เยียวยาทุกบาดแผล เคยไหมครับ ในวันที่เราเจอกับความล้มเหลว เจอกับคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนรอบข้าง บางทีเราก็รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครเห็นความพยายามของเรา แต่พอเราโทรหาแม่ แม่มักจะมีคำพูดบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นทันที ไม่เป็นไรนะลูก แม่ยังอยู่ตรงนี้เสมอ เหนื่อยใช่ไหม พักก่อนนะลูก แม่เชื่อว่าลูกทำได้ แค่ลูกมีความสุข แม่ก็มีความสุขแล้ว คำพูดเหล่านี้อาจจะดูเรียบง่าย แต่มีพลังมหาศาลครับ มันคือคำพูดที่เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ และการยอมรับอย่างไม่มีเงื่อนไข แม่ไม่เคยตัดสินเรา ไม่ว่าเราจะทำผิดพลาดอะไรมา แม่ก็พร้อมจะให้อภัย พร้อมจะปลอบประโลม และพร้อมจะให้กำลังใจเราเสมอ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน การเปรียบเทียบ และการตัดสิน แม่คือพื้นที่ปลอดภัยที่เราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกมองไม่ดี ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกทอดทิ้ง แม่คือคนที่เห็นคุณค่าในตัวเราเสมอ แม้ในวันที่เราเองยังไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง การนำมาประยุกต์ใช้ เราเองก็สามารถนำหลักการนี้มาใช้ในความสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้นะครับ ลองเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่ตัดสินผู้อื่น ให้กำลังใจเมื่อเขาท้อแท้ และแสดงความเข้าใจในวันที่เขาผิดพลาด การทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นเท่านั้น ยังช่วยให้เรามีความสุขและมีเมตตาต่อผู้อื่นมากขึ้นด้วยครับ
3. น้ำตาของแม่คือสัญญาณเตือนให้เราเข้มแข็ง ความเสียสละที่ยิ่งใหญ่ หลายครั้งที่เราเห็นแม่ร้องไห้ ไม่ว่าจะเพราะความดีใจ ความเสียใจ หรือความกังวลใจเกี่ยวกับเรา น้ำตาของแม่นั้นมีความหมายลึกซึ้งเสมอครับ เมื่อเราประสบความสำเร็จ แม่ก็ดีใจจนน้ำตาไหล นี่คือน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ น้ำตาที่แสดงให้เห็นว่า แม่ทุ่มเทและรอคอยวันนี้มานานแค่ไหน เมื่อเราเจ็บป่วยหรือมีปัญหา แม่ก็กังวลจนน้ำตาไหล นี่คือน้ำตาแห่งความรักและความห่วงใย น้ำตาที่บอกว่า แม่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อลูก และในบางครั้งเมื่อเราทำตัวไม่ดี หรือทำให้แม่เสียใจ น้ำตาของแม่ก็เป็นสัญญาณเตือนให้เราฉุกคิด น้ำตาที่บอกว่า แม่รักและหวังดีกับเราเสมอ ต้องการให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นครับ ความเสียสละของแม่นั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ครับ ตั้งแต่ตอนท้องที่ต้องอดทนกับความเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย การคลอดที่เจ็บปวด การเลี้ยงดูเราด้วยความอดทน แม่มักจะเอาความต้องการของลูกมาก่อนความต้องการของตัวเองเสมอ แม่ยอมเหนื่อย ยอมอด ยอมทน เพื่อให้ลูกมีความสุขและสบาย การนำมาประยุกต์ใช้ เราสามารถตอบแทนความเสียสละของแม่ได้ง่ายๆครับ เริ่มจากการดูแลตัวเองให้ดี ไม่ทำให้ท่านต้องเป็นห่วง ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด และที่สำคัญคือ ดูแลใจของแม่ให้ดีครับ อย่าทำให้ท่านต้องเสียใจ หรือต้องร้องไห้เพราะเราอีกเลยครับ ลองถามตัวเองดูว่า วันนี้เราได้ทำอะไรให้แม่มีความสุขแล้วหรือยัง 4. แม่คือพระอรหันต์ในบ้าน หลักธรรมที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด ในทางพระพุทธศาสนา มีคำกล่าวว่า แม่คือพระอรหันต์ในบ้าน ซึ่งหมายความว่า แม่คือผู้ที่มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ และเป็นบุคคลที่เราควรเคารพกราบไหว้เป็นอันดับแรก เพราะท่านได้ให้กำเนิดเรา ดูแลเรามาตั้งแต่เล็กจนโต ความรักของแม่นั้นบริสุทธิ์และไม่มีเงื่อนไข เหมือนกับความรักของพระอรหันต์ที่แผ่เมตตาให้กับทุกสรรพสิ่ง แม่สอนเราเรื่องต่างๆมากมายครับ ทั้งเรื่องความดี ความชั่ว การใช้ชีวิต การเข้าสังคม บางทีแม่ก็สอนเราผ่านการกระทำมากกว่าคำพูด เช่นความขยันหมั่นเพียร ความอดทน ความซื่อสัตย์สุจริต สิ่งเหล่านี้คือหลักธรรมพื้นฐานที่แม่ปลูกฝังให้เราตั้งแต่เด็กครับ ลองนึกดูสิครับว่า สิ่งดีๆที่เรามีอยู่ในตัวทุกวันนี้ หลายสิ่งหลายอย่าง ล้วนแล้วแต่ได้มาจากแม่ทั้งสิ้น แม่คือครูคนแรก และเป็นผู้สร้างเรามาอย่างแท้จริงครับ การนำมาประยุกต์ใช้ การตระหนักว่าแม่คือพระอรหันต์ในบ้าน จะช่วยให้เราปฏิบัติต่อท่าน ด้วยความเคารพ ความกตัญญู และความรักที่เพิ่มขึ้นครับ เราควรหมั่นดูแลเอาใจใส่ท่าน พูดจาไพเราะอ่อนหวาน ช่วยเหลือท่านในยามที่ท่านต้องการ และที่สำคัญคือ ทำความดีเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเพื่อตอบแทนพระคุณของบุพการีครับ การทำความดีของเรานี่แหละ คือของขวัญล้ำค่าที่สุดที่แม่ต้องการครับ
ความรักของแม่คือพลังวิเศษที่ไม่มีวันหมด เชื้อเพลิงให้เราลุกขึ้นยืนใหม่ ในวันที่เราอ่อนแอที่สุด วันที่เราท้อแท้จนอยากยอมแพ้ ความรักของแม่นี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดี ที่ช่วยจุดประกายให้เราลุกขึ้นยืนใหม่ได้อีกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงของแม่ ได้รับกำลังใจจากแม่ เราจะรู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่าง เข้ามาหล่อเลี้ยงหัวใจ ทำให้เรามีแรงฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ว่าปัญหาจะใหญ่แค่ไหน เราก็เชื่อว่าเราจะผ่านมันไปได้ เพราะเรารู้ว่ามีแม่คอยอยู่ข้างๆเสมอ ความรักของแม่นั้นเป็นความรักที่บริสุทธิ์ ไม่มีวันหมดอายุ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ไม่ว่าเราจะทำอะไรผิดพลาดไปกี่ครั้ง แม่ก็ยังคงรัก และพร้อมที่จะให้อภัยเราเสมอ ลองจินตนาการดูสิครับว่า หากในวันที่เราตกต่ำที่สุด ไม่มีใครให้เราโทรหา เราจะรู้สึกโดดเดี่ยว และสิ้นหวังมากแค่ไหน การมีแม่นี่แหละครับ คือพรวิเศษที่ทำให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยว และมีความหวังอยู่เสมอ การนำมาประยุกต์ใช้ เราควรใช้พลังความรักที่แม่มอบให้ เป็นแรงผลักดันให้เราใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ทำสิ่งดีๆ เพื่อตัวเองและผู้อื่น การที่เราประสบความสำเร็จ มีความสุข และเป็นคนดี นั่นคือสิ่งที่แม่ของเราปรารถนามากที่สุดแล้วครับ และอย่าลืมที่จะแบ่งปันความรักที่เราได้รับจากแม่ให้กับคนรอบข้าง และส่งต่อความรักนี้ไปสู่สังคมต่อไป บทสรุป ความรักที่ไม่มีวันหมด วันที่ชีวิตตกต่ำที่สุด ทำไมคนแรกที่เราโทรหาคือแม่ คำตอบก็คือ เพราะแม่คือความรักที่บริสุทธิ์ที่สุด ความเข้าใจที่ลึกซึ้งที่สุด การยอมรับที่ไม่มีเงื่อนไข และพลังที่ไม่มีวันหมด ในวันแม่ปีนี้ หรือในทุกๆวัน ลองกลับไปกอดแม่ ไปกราบแม่ ไปบอกรักแม่ หรือโทรศัพท์หาแม่นะครับ บางทีสิ่งเหล่านี้อาจจะดูเล็กน้อย แต่สำหรับแม่แล้ว มันคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของท่านเลยทีเดียว เราไม่รู้ว่าวันเวลาที่เราจะได้อยู่กับแม่นั้นเหลืออีกเท่าไหร่ ดังนั้นจงทำวันนี้ให้ดีที่สุด ดูแลแม่ให้ดีที่สุด และทำให้แม่มีความสุขที่สุด เท่าที่จะทำได้ เพราะความรักของแม่นั้น ล้ำค่าเกินกว่าสิ่งใด และไม่มีวันจางหายไปจากใจเราเลย
สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการใช้ชีวิต มีสติในการแก้ไขปัญหา และอย่าลืมว่า ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรมา คุณยังมีแม่คอยอยู่ข้างๆ เสมอครับ ขอบคุณครับ
ผมรักแม่มากที่สุดนะครับ